สวัสดีทักทายเด้อพี่น้องวันนี้มาดามแจ๋วสิพาพี่น้องมาเยี่ยมบ้านลูกสาวของคุณชายเนาะค่ะเนาะเพิ่นชวนมากินข้าวมื้อวันหยุดค่ะตามมาเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้กินพี่น้อง มาเยี่ยมบ้านลูกสาวพี่น้อง
Chambre d'invité, quoi.
มานั่งเสียแล้วพี่น้อง นี่บ้านเป็นตาอยู่ค่ะพี่น้องจ้า มาเยี่ยมบ้านลูกสาวคุณชายค่ะวันนี้
Oui.
เขาแต่เฮ็ดบ้านแล้วปีที่แล้วค่ะ
Mais
อันนี้เป็นข้างล่างเมื่อกี้ไปเยี่ยมข้างบนมาค่ะ
tranquille.
อันนี้ข้างล่าง โอ้เป็นตาอยู่ค่ะสวยสวยสวย
C'est que c'est ça, ça
Joli, très joli ค่ะ สวยงามค่ะนางเฮ็ดบ้านงามอีหลีค่ะพี่น้อง
Non, quand c'est fini. C'est fini.
เป็นตาอยู่อยู่
Non.
อันที่อดซ่อนหลายคืออีหยังพี่น้องนี่ค่ะ ลูกกันแฟนลูกสาวเพิ่นไปเก็บ อันนี้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ โอ้ยเห็ดนะคะ อันนี้เป็นเห็ดโมกเห็ดที่แพงนะพี่น้องแพงที่สุดนะคะ นี่ก็เป็นช่องแทนเนาะค่ะ เห็ดเหลืองเห็ดดำมันนะพี่น้อง นี่เห็ดโบเล่เห็ดเผิงหวานพี่น้อง โอ้ยข่อยสั่งค่ะข่อยบ่ได้ไปเก็บน้ำเพิ่นบอกเก็บบักหลายหนึงปีนี้ ปีนี้ข่อยต้องไปเก็บน้ำเพิ่นให้ได้พี่น้องพ่อกับลูกเพิ่นคุยกันเดี๋ยวฟังเพิ่น อันนี้เครื่องดื่มเด้อพี่น้อง ไว้เย็นไว้เย็นไว้ใส่น้ำไว้ใส่ผลไม้ช่องที่ยันเนาะพี่น้อง เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะโตเล่น อันนี้เตาพิซซ่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าใส่กับฟืนเด้อนี่ นี่ ห่อนคักส่วนของมากินพิซซ่าพี่น้องเบิ่งเล็กน้อยซุ่มนี่ เซตกุซีก็มี ไปแต่อยู่อยู่พี่น้อง บ้านนั่งหนาอยู่อยู่ เด็กน้อยตะกี้ขี้ดื้อขี้ดื้อบ่คิดว่ามันสิ
Tu vois, elle est 30 balles sur Galaxus.
ทำงาน ซื้อบงซื้อบ้านได้ เก่งเติบอยู่ค่ะซื้อบ้านอยู่สวิตนี่บ่แม่นของคอยเด้อพี่น้องอย่างแพงใส่หนี้ธนาคารจนหัวโตพุ่นล่ะค่ะนี่นางมาตัดอันเป็นผักเนาะ
Esperanza
เขาเอิ้นว่าเป็นหยัง épices อันเครื่องคือจังผักชีอีหยังบ้านเฮาอะนะพี่น้องเขาเอิ้นว่ากอริกงเนาะเอาไปใส่ในพิซซ่าพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดพิซซ่าให้กินมื้อนี้ ก็ซะ
Bah, je pense, je sais pas.
อันนี้มีอัน สวนนางก็มีอีหยังนางบ่ได้ปลูกผักสลัดหลายปีนี้ อันนี้ก็เป็ดสิ่งก็มีโอ้ยถ้าข่อยฮู้สิข่อยบ่ซื้อดอกข่อยสิเฮ็ดหอยข่อยสิมาตัดเอานี่ นี่ค่ะพี่น้องนี่ นี่แม่นเบิดเลยค่ะ พวกนี้เป็นอันที่เขาใส่ในพิซซ่าใส่นั่นใส่นี่ ciboulette ก็มี อัน basilic ก็มีค่ะพี่น้อง
2 ans? Mais non, là, l'année passée, non?
Ah ouais. Il faisait quoi, la moitié?
นี่พี่น้องแม่เพิ่นเห็นบ่คะสามตัวนี่ ตัวใหญ่เด้นี่เพิ่นเข้ามาหลบอยู่ในบ้านมันฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ Il fait 30 degrés hein.
Tana.
Il y a trois le grand
4.
Il y a quatre, il y a caché à l'autre. นี่พี่น้องบ้านมันก็สิมีต้นไม้แบบนี้เนาะให้มันอยู่พี่น้องค้างกรงไว้ แต่ว่าอยู่แบบปล่อยธรรมชาติเนาะ นี่ค่ะ ลูกมันก็หน่อยๆนะฮักนะฮักค่ะพี่น้อง บ้านลูกสาวค่ะ ลูกสาวอันคุณชายเด้อค่ะเป็นตาอยู่คัก เย็นดีค่ะพี่น้อง อยู่บ่ไกลจากโลซานพี่น้องใกล้ๆเมืองโลซาน บักเซอรีดบักเซอรีดเบิดเลยโอ้บ่แม่นนี่บักพุ่นตัวนี้พี่น้อง นี่มีต้นพุนโน่ด้วยค่ะ ได้เป็นพันธุ์หนึ่งเนาะพันธุ์ในบ้านพี่น้องบ่ทันสุก นี่ค่ะ พุนนะคะ โอ้ย มาถึกมองเลยข่อย นี่พี่น้องบักพุนเด้อนี่ บักพุนที่เวลาสุกหน่อยก็เป็นสีดำอะพี่น้อง อุ้ยดกแค่ นี่ย่างดกเลยพี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งพี่น้องพุนโน่บ้านลูกสาว คุณชาย ค่ะ ดกคักเบิ่ง เต็มเลย เพิ่นนะ <laughs> เพิ่นนะเพิ่นลงเล่นน้ำ ฮ้อน แต่โชนั่นแล้วแลนหลาย เห็นบ่ล่ะ
Et puis
อันนี้เป็น
pour l'instant, il est en pot, mais après, il sera en terre, mais quand on refera le jardin.
ไวน์สเปนเด้อ พี่น้องไวน์
Moi, je veux pas le mettre n'importe où.
ใส่กับผลไม้เนาะ
Je vais faire mon petit coin avec une petite balancelle, je vais mettre mon petit arbre, je vais mettre des petites fleurs, je vais me faire mon petit coin à la maison.
ซองครีย เนาะ เป็นไวน์สเปนที่เขาเจ้าเฮ็ด
Mais oui, non, et je l'ai acheté pour elle, ouais.
กินเนาะ เพราะว่า คนสิมากินหน้าร้อนค่ะ
C'est son arbre.
พี่น้องแซ่บ
Il est beau, hein?
Ils sont beaux ces arbres.
Et il a bien grandi, hein?
ๆไวน์ออกหวานๆ นิดจักหน่อยค่ะ
Il était tout petit, tout petit.
พี่น้อง นี่ก็บักอันพุ้นชนิดหนึ่งเด้อ
Non, mais
เป็นลูกน้อยๆหวานๆสุกแล้วก็สิเป็นเหลืองๆอันนี้ อีกต้นพุ้นอีกต้นหนึ่งสุกแล้วก็สิเป็นอันสีดำเนาะ ต้นนี้ดกพี่น้องเบิ่งเขาเอิ้นว่ามีฮาเบนเนาะภาษาฝรั่งเศส นี่ค่ะ เห็นบ่คะหน่วยมัน บ่คือกันเด้นี่อันนี้หน่วยกลมๆอันนั้นหน่วยเรียวๆพี่น้อง อันที่ หน่วยเรียวๆอันที่เฮาไปเฮ็ดแห้งอะพี่น้องอันอีกอันหนึงอันนี้เป็นหน่วยหน่อยๆกินสุกเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้ กินสุกค่ะ อันนี้ใกล้สิสุกแล้วโอ้ยจะแม่นดกพี่น้องข่อยร้อนซ่อนต้นนี่ พุ่นเนาะ ข่อยบ่ออนซ่อนอีหยังพี่น้อง เขาเจ้าเตาพงเตาเผาข่อยออนซ่อนนี่มักอันนี้ค่ะพี่น้องมักข่อยคนมักป่ามักสวนเนาะมักของกินพี่น้องเบิ่ง ดกคักโอ้ สิแม่นดกโอ้ย ออนซ่อนพี่น้อง ต้นนี้ต้นใหญ่แหละพี่น้องได้พรมได้เงาน้ำพร้อมเห็นบ่คะ ต้นเพิ่นบักย้อยนึงต้นนี้เนาะ นี่ต้นนี้มีฮาเบนเนาะ ต้นเขาจะปลูกไว้แต่ปูตะปูเขาเจ้าผลพี่น้อง ต้นนี้จังบักพุ่นบักพุ่นลูกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ต้นนี้กระดกคือกัน นี่หน่วยเพิ่นก็สิใหญ่กว่า นี่ค่ะพี่น้อง
2 ans? Mais non, on l'a acheté l'année passée, non?
Ah ouais. Il faisait quoi, la moitié?
ก็ได้โอ๊ย กะโอ้กะ
Nana!
เลี่ยใหญ่เลยเออ มีความสุขคนมาบ้านโอ้ย โอ้ยครีมขอยออกเบิดแล้วอร่อยไหมอร่อยไหม อย่าเลียปากข่อยเด้อเลียแต่แขนได้ ตาหักว่าพี่น้องเตาพิซซ่าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งค่ะ อันนี้แซ่บเฮาเฮ็ดโอ้ เดี๋ยวได้เสร็จกันซะ พี่น้องมีวิธีเฮ็ดได้แค่ต้องทอดอุ้ย เตาค่ะ นี่แซ่บสุดรอเห็ดนี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่เตาพี่น้อง เตาถ่านเด้อเฮ็ดกับเตาถ่าน สุดยอดค่ะอุ้ยพี่น้องพิซซ่าเด้อมื้อนี้มากินข้าวกันเฮ้ย นี่พี่น้องเบิ่งเฮาสิไปย่างกันปะอันนี้ปะ
Vraiment faire attention, les tomates, elles sont brûlantes à l'intérieur.
ไปแต่กินบ่ค่ะ
On peut
Ouais, les tomates.
Ouais.
coller facilement.
Ah, t'avais jamais fait sa boulette de viande?
Ouais.
Non, j'avais fait viande hachée.
ไป แต่กินบ่พี่น้อง
Ouais, mais c'est cool la boulette de viande.
C'est la polpetta.
Ouais. Polpette, hein, ouais.
Polpette, il me fait souvent avec
นี่ค่ะ
La
les pâtes, c'est trop bon.
แนว
polpette, ouais, avec les
Il met de la
ตัดพิซซ่า
pâtes, la polpette, ça j'aime bien.
mozzarella.
Ouais.
Lui, il les fait, lui, les boulettes, il met de la mozzarella à
ไปแต่กิน
Ah ouais?
l'intérieur.
เป็นตาแซ่บค่ะ
Boulette, c'est quoi? Viande de bœuf, tu fais?
เห็นบ่แนวตัด
Alors là, c'est bœuf, mais normalement, c'est porc et bœuf.
Porc et bœuf.
พิซซ่าเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นพิซซ่ากับ fromage กับชีสเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะอู้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดไปตะกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่เตาแบบนี้เด้อพี่น้อง เตานี่ก็เตากับถ่านเด้อพี่น้องเด้อ
Ouais, c'est un peu comme ça.
เบิ่ง
Elle a collé un tout petit peu là.
โอเค d'accord โอ้พี่น้องเบิ่งเตากับนี่เด้อพี่น้อง มันแซ่บกว่ากัน มันสิหอมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง อัน นี้
Mais ouais, moi je serais pour la mettre pendant 2 semaines, mais.
ชีสเด้อพี่น้อง เด้อ ไอพิซซ่าชีสค่ะพี่น้องไปตะกินตะกินค่ะเมื่อกี้ ที่เอาเข้าเตา
Une semaine chez ma mère, une semaine ici avec un pote.
ไปนะ มาเด้อพี่น้องกิน
Chenille?
Non.
นำกัน
Non? Bah, t'as des gens sympas qui
เกา
Ouais, il y en a une à QG qui a l'air pas mal.
เกา
Mais ce serait vraiment dernier recours. Puis même 2 semaines, c'est trop long, un chenil.
ตัดแม่ ตัดแม่อีหล่ะ
Hein?
2 semaines, c'est trop long.
พวก ผู้ชายขี้ข้า
Puis le chenil, je veux pas parce que les.
สู
Et Doun, regarde. Doun, regarde, regarde, Doun, regarde, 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 regarde.
<laughs>
Regarde, elle est
นี่พี่น้องบ้านนางมีเต่าเด้อนี่เต่าตัวใหญ่ๆนี่มีสี่ตัวลูกมันเป็น10 20เลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะนางกำลังกิน สลัดอยู่เต่า
J'ai trouvé Olaf. Moi, mes deux tortues, il y en a un, il me souffle tout le temps.
เห็นบ่ตัวบักใหญ่นะ
Il souffle,
Ouais, il me souffle.
คุณน่ะ
ça veut dire?
Bah, je vais.
ตัวหนึ่ง
Elle t'aime pas non plus?
Non, elle me déteste.
<laughs>
C'est la mienne en plus. Mais il y a l'autre à moi. Non.
Pourquoi? Parce qu'il veut quoi? Il veut les attaquer?
Non, elle fait rien.
Non, il fait rien.
Elle s'en fout, elle les renifle.
นี่ตัว หน่อยๆก็มีพี่น้อง
Mais bon, elle a tendance à les écraser parce qu'elle les voit pas.
นี่ตัว ใหญ่
Ouais.
Certaines elle les voit pas, elle les piétine.
Bah, c'est costaud, hein.
ใส่ใส่ใส่
Ouais, t'as vu,
Jana.
elle s'en fout en fait.
เออเต่า
Ouais, elle s'en fout, elle.
เห็นบ่พี่น้องตัวหน่อยมันนี่เห็นบ่เออหัวออกมาแล้วอันนี้ตัวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเห็น
Ouais, elle s'en fout.
Regarde, elle m'a soufflé.
นะ ยะมานี่มาเร็ว เข้าไปใส่กันเบิดแล้วแต่เฮาสองคนนี่ชนะเวียบรรยากาศดีดีพี่น้องลมโซยๆลมเย็นค่ะพี่น้องอยู่ว่าคนขี้ดื้อย่างหาเก็บกินลูกโพนเหียงข้าวก็กินแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่อิ่มหากินไปเรื่อยขี้ดื้อแฮง